ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ วันนี้ไอมีอาหารสำหรับคนที่อยากผอมหรือว่าคนที่ไม่มีเวลามารีวิวให้ดูกันนะคะ พูดเลยว่าไอเนี่ยเป็นทั้งสองคนนั้นนะคะ คือเป็นคนที่แบบแทบจะไม่มีเวลากินข้าวเลย แล้วก็เป็นคนที่เออก็อยากผอมใครที่เป็นแบบไอต้องดูนี่เลยค่ะ นี่สิ่งนี้เรียกว่า BIJO นะคะ เป็นสิ่งใหม่ในชีวิตที่ได้ค้นพบแล้วก็รู้สึกว่า
เฮ้ย มันเหมาะกับเรา มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์อย่างเรา
มันเป็นอาหารในรูปแบบชงดื่ม คือมันไม่ใช่อาหารเสริม แต่มันเป็นอาหารได้เลย ทดแทนข้าวกะเพราไก่ สามารถทดแทนสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเราได้เลย ฟังดูวิสมาลาล้ำสมัยมาเลยใช่ไหมคะ คือมันล้ำสมัยจริงๆค่ะ คืออันนี้เนี่ยเขาได้คอนเซ็ปต์มาจากอาหารในอนาคตที่เรียกว่า Soylent คือมันเป็นสิ่งที่เราสามารถกินและทดแทนมื้ออาหารของเราได้เลยแบบได้เลยอะค่ะ ซึ่งไอเนี่ยได้ทำการทดลองแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันได้เลยจริงๆ
คือมันรู้สึกอยู่ท้อง มันรู้สึกอิ่ม มันรู้สึกอร่อย มันรู้สึกโอเค มันแบบมันได้พี่ให้ผ่านค่ะ
นี่คือหน้าตาซองของมันค่ะ มันจะหน้าตาเป็นซองแบบนี้เลยนะ เฮ้ย น่ารักปุ๊กปิ๊กพกในกระเป๋าโอเคดี ค่อนข้างใหญ่กว่าอาหารเสริม ปกติอาหารเสริมมันก็จะแค่แบบอ่ะเป็นแค่แบบเลือดหนึ่งนิ้วหนึ่งใช่ปะ แต่นี่คือมาเป็นแบบมาเป็นตัก เพราะมันเป็นอาหารไงล่ะคะ ทีนี้ขอเล่าถึงคอนเซปต์ของนางก่อน นางเนี่ยมีคอนเซปต์ทั้งหมด สี่ อย่างค่ะ คือ full slim easy healthy ทั้ง สี่ อย่างนี้เนี่ยคือใช่จริงๆนะคะ อย่างแรกคือ full คืออิ่ม มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตื่นเช้ามาตอนสิบเอ็ดโมงเช้าแบบกินอันนี้เข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นอะไม่ได้กินข้าวอีกเลยจนถึงเวลาหนึ่งทุ่ม
นานมากนะคือถ้าเกิดไอไม่ได้กินอะไรก็คงตายไปแล้วอะกินเข้าไปก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ได้หิวขนาดนั้น สามารถใช้ชีวิตได้ก็คือมันอิ่มแบบอิ่มจริงๆอะ
สองคือ slim ค่ะ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมัน slim จริงๆ เพราะว่ามันให้พลังงานกับเราแค่
สองร้อยสิบกิโลแคลอรี่ คือแปลว่าน้อยมากอะแก
ข้าวมันไก่ข้าวหน้าหมูก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโยนทิ้งไปเลยค่ะ คือมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นน่ะ กินอันนี้แทนไปเลยรับรองว่าจะผอมแน่ๆ
ในวงเล็บถ้าเกิดว่าเราห้ามความตะกละของเราไว้ได้นะคะ ไม่กินอย่างอื่นก็จะผอมแน่นอนค่ะ
คือ BIJO เขาบอกว่าเขาเหมือนเป็นอาหาร clean food นะคะ คือทุกวันนี้เนี่ยเรากินอาหารกันแบบว่า
อืมเอาอร่อยอร่อยกันมากเลยใช่ไหมคะ
มันคือมากเกินไป มันคือมากเกินความจำเป็นของร่างกายของเรา ถ้าเกิดเรารู้แล้ว เราตระหนักแล้วเรียกจะให้ร่างกายของเรามันกลับสู่ balance คือกินอาหารที่มันแบบพอดีพอดี พอให้อิ่ม พอให้เราไม่ตายเนี่ย ก็คืออันนี้ก็พอแล้ว เพียงพอแล้วแน่นอนนะคะ
คือไขมงไขมันในนี้ก็น้อยด้วยมันสามารถทำให้เราเนี่ยเอาพลังงานที่เราแบบกักเก็บไว้ตามส่วนต่างๆที่เป็นส่วนเกินของเราเนี่ยเอามันออกมาใช้นะคะ
อย่างที่สามคือ easy ง่ายมากจริงนะคะ คือหน้าตาของมันเป็นแบบนี้ใช่ปะ เวลาเรากินเนี่ยเราแค่ฉีกซองปั๊บ นี่
มันจะเป็นคอคอหอยเล็กๆขึ้นด้วยเนี่ยเป็นแบบทางออกมาเล็กๆนะคะ ซึ่งเวลาเราเทใส่ขวดเนี่ยมันจะง่ายมากๆ
เหมือนมันเกิดมาเพื่อกันและกัน เรามีแค่น้ำขวดหนึ่งปุ๊บ แล้วก็เทนี้เข้าไปได้เลย คือมันแบบ easy มากจริงๆ แล้วเจ้าของบอกว่าอยากแนะนำให้ว่าเทใส่ขวดนี้ไปเลย จะได้ไม่ต้องล้างแก้ว จะได้ easy เข้าไปอีกนะคะ ผงของเขาอะจะค่อนข้างเยอะ
มาก Shake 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 ทุกอย่างก็จะเข้าตัวกันได้ง่ายมาก คือมันสามารถกินได้ทุกน้ำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำอะไรอะสามารถกินได้หมดเลย
นี่คือน้ำแบบน้ำอุณหภูมิห้องเลยนะไอชอบที่สุดเพราะมันแบบมันโอเคแล้วเนี่ยมันง่ายมากเลยคือแค่แบบเขย่าเขย่าเขย่าเราก็มีอาหารกินแล้วอะแกวันไหนที่เรารีบวันไหนที่เราแบบไม่ทันแล้วจะให้มันนั่งหั่นแครอทมาต้มผักมาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เฮ้ยฉันมีเวลาว่ะ ฉันก็แค่หยิบ BIJO ออกมาจากบ้าน น้ำหนึ่งขวดก็ได้กินของอร่อยแล้วนะคะ
ระหว่างที่เขย่าจะมาเล่าข้อสี่ให้ฟังนะคะคือ healthy จะบอกว่านาง healthy จริงๆเพราะว่าเนี่ยคือมันแบบให้สารอาหารกับเราครบถ้วนมากๆคือมีสารอาหารแบบเยอะมากๆจริงๆนะคะเราก็คนที่พื้นฐานก็ไม่ได้ความรู้ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะอะไรยังไงเนาะก็ไม่สามารถขยายความได้แต่จะขอให้ดูค่ะว่ามันแบบมันเยอะมากจริงๆทุกอย่างตรงนี้คือมีตรงนี้แล้วแปลว่ากินแล้วดีคือเราก็โอเคทีนี้ข้อห้าไอจะขอเพิ่มเข้าไปเองต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่กินแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันนี้แหละมันคือข้อห้าคืออร่อยตอนแรกอะใจนึงเห็นหน้าตาซองก็รู้สึกว่าแบบ
มันจะธัญพืชหรือเปล่าวะ มันจะต้องแบบเป็นอะไรที่แบบกินยากอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ปรากฏว่าบ้าน่ะคือกินปุ๊บแล้วมันอร่อยมากมันเป็นรสโกโก้มันเป็นรสโกโก้อร่อยมาก confirm เลยอะว่าอร่อยแต่จริงๆแล้วอะไอชอบกินให้มันเข้มข้นกว่านี้นะจริงๆน้ำครึ่งขวดก็พอแล้วเราก็จะกินแบบโกโก้แบบข้นคักที่แบบร้านกาแฟร้านไหนก็ไม่สามารถชงโกโก้เข้มเท่านี้ให้เรากินได้
จะโกโก้ร้อน จะโกโก้เย็น จะโกโก้ใส่น้ำแข็งอะไรไงแบบได้หมด จัดไปเลยนะคะ
คำถามคืออ้าวพี่ไอแล้วตกลงมันเอาไว้กินตอนไหนกันแน่คะนี่หนูฟังแล้วหนูงงไปหมดแล้วเอาจริงป้าตอนแรกไอ้ได้ไหมก็งงว่าแบบเฮ้ยมันเอาไว้กินตอนไหนวะเช้าสายบ่ายเย็นต้องกินตอนไหนมันต้องกินตอนไหนคำตอบก็คือกินตอนไหนก็ได้เอาที่สบายใจคืออย่างไอ้กินตอนเช้าก็ได้สมมติวันที่เราแบบไม่มีเวลาทำอาหารเช้าแล้วเราก็กินอันนี้เข้าไปก็ได้หรือวันไหนที่รู้ว่าแบบเฮ้ยตอนเย็นเราจะไปกินบุฟเฟ่กับเพื่อนเว้ยแต่ว่าตอนเที่ยงอะเราก็หิวแล้วเราก็ไม่ไหวแล้วเราก็กินอันนี้ตอนเที่ยงเพื่อที่ไปจัดหนักตอนเย็นนึกออกปะหรือว่าอาทิตย์นี้รู้สึกว่าแบบฉันจะต้องผอมลงห้าโลให้ได้จะไม่กินข้าวเย็นแต่ถ้าไม่กินก็ตายไงเพราะฉะนั้นก็กินอันเนี้ยเป็นอาหารเย็นก็ได้
หรือว่าตัดภาพกลับไปตอนเรากำลังเป็นเด็กในวัยเรียนว่าเฮ้ยเราอ่านหนังสือถึงดึกถึงดื่นตีห้องตีห้าตีสี่ยังไม่นอนเลยอ่านหนังสืออยู่
เราก็สามารถกินอันเนี้ยตอนกลางคืนก็ได้นึกออกไหมคือกินตอนไหนก็ได้จริงๆ up to เราเลยเราอยากกินตอนไหนก็กินได้หมดเลยแต่บอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะทุกคนไอซ์ไม่สนับสนุนให้กินยาลดความอ้วนนะคะแล้วนี่ก็ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะคือมันอ่ะจะไม่ทำให้เรารู้สึกหายอยากอาหารคือถ้าเกิดว่าเราตะกะแล้วเรากินอันนี้ปุ๊บแล้วเราอยากจะกินอีกอ่ะมันก็เป็นเรื่องของเราเพราะมันเป็นความตะกะของเราแต่อันนี้นี่คือมันจะให้ความอิ่มแล้วก็ให้สารอาหารที่เพียงพอแต่ไม่ระงับความอยากอาหารของเรานะคะความอยากอาหารของเราเนี่ยเราต้องระงับด้วยปากของเราเองด้วยความรู้สึกของเราเองเข้าใจปะโอเคนะคือมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนกลัวว่าคนไปซื้อตามเธอแบบไม่เห็นจะผอมขึ้นเลยค่ะมันไม่ทำให้ยูผอมลงเว้ยมันแค่ทดแทนมื้ออาหารที่แบบอาจจะเยอะเกินไปของยูไงเข้าใจปะราคาก็โอเคด้วยหนึ่งกล่องเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะมีทั้งหมดสิบห้าซองราคาอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทหารหารหารไปแล้วเนี่ยประมาณซองละหกสิบบาทซึ่งอยู่ในราคาที่แบบเฮ้ยโอเค ข้าวจานหนึ่งก็ราคาประมาณนี้คือไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะคะ ครบไหมอ่ะไอคิดว่าก็ REVIEW ครบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีคำถามตรงไหนที่อยากรู้แล้วยังไม่ได้พูดเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามกันด้านล่างได้นะคะอ้ออีกหนึ่งอย่างซื้อที่ไหน ดับเบิลยู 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 ดอท บี โจ ดริงก์ ดอท คอม นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ไอก็มา REVIW ให้ดูกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาน้อยอยากผงอยากผอมเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันมาดูได้ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบายค่ะ